นะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะมาพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะสวนไร่นาชาวบ้านข้างหมู่บ้านนะคะ ก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ นกกาก็พากันมาเก็บกินเศษข้าวนะคะ ในทุ่งนานะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะเดินไปใกล้น้องก็จะบินหนีหรือเปล่านะคะนู่นนะคะก็เป็นวัฏจักรนะคะ ธรรมชาตินะคะ ก็ซูมไปอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เข้าใกล้มากน้องก็จะจะหนีนะคะเพื่อนๆค่ะ ไป ไปกันต่อนะคะ ด้านนี้ก็เตรียมลงแล้วนะคะนี่นะคะ ยกล่องแล้วนะคะ มีขุดคูน้ำนะคะ รอบๆบริเวณไร่นะคะเพื่อนๆค่ะ น่าจะลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็เอาฟางลงแล้วนะคะ คราวที่แล้วเมย์มาเห็นเขาเอาปูนขาวมามามาโรยนะ ไม่รู้ว่าทำอะไร ไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ เรา <laughs> ไม่ได้ทำไร่ทำนาเราก็ไม่รู้ฆ่าเชื้ออะไรหรือเปล่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นนะคะขึ้นลิ่วไปนู่นแล้วนะคะ เช้าวันนี้วันนี้ออกมาสายนะคะเพื่อนๆตอนแรกเมย์ว่าจะเข้าไปในตัวเมืองก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกลัวเหนื่อยมาก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแต่เช้าอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็หมอนัดเป็นครั้งที่สามนะคะ ไปเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะนี่นะคะก็ธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะนกนะคะ บินกันม่อนนั่นนะคะกลางทุ่งนะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศนะคะ สดชื่นยามเช้า ท้องทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงเลยนะคะ ก็เสียงนกเสียงกานะคะนู่นตรงหนองน้ำนู่นก็มีเยอะนะคะ นกนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวัฏจักรของเขานะคะพอมีการเก็บเกี่ยวข้าว แล้วนี่มีน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะฝนตกช่วงฝนตกนะคะ ช่วงที่มีฝนลงไม่กี่วันพอเมย์กลับบ้านมาก็ไม่ได้ออกมาด้านหลังนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็พามาชมนะคะ ก็เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ นาแปลงข้างหมู่บ้านนะคะ นกก็ลงมาเก็บ กินอาหารนะคะนู่นนะคะ ตรงนู้นเยอะเลยนะคะนู่นนะคะ ก็เมซูมนะคะ ไปใกล้ๆมากกลัวน้องจะหนีนะคะ เดี๋ยวดึงซูมกลับนิดนึงนะคะ เดินไปต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็รอชมทุ่งนานะคะ ธรรมชาติยามเช้า แปลงนี้เขาก็ นี่นะคะ ว้าว นู่นดอกไม้นะคะ ลงดอกไม้ไว้สวยเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นู่น น่าจะเป็นดาวเรืองนะคะ เพื่อนๆค่ะ นู่นๆๆๆ ไกลๆนะคะ จะเห็นไกลๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ซูมไปแดดมันส่องมันจะไม่เห็นชัดนะคะ แต่น่าจะเป็นดาวเรืองสวยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ว้าว เราจะเลาะไปได้ยังไงใกล้ๆนะคะ ต้องอ้อมนะคะ ไม่ ไม่รู้ว่าจะเดินไปได้หรือเปล่าทางนู้นนะคะ นู่นนะคะ ก็แปลงนี้ก็ยกไว้แล้วนะคะ ยกร่องนะคะ น่าจะทำสวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ยกร่องไว้แล้วนะคะ ไม่รู้จะปลูกเป็นดอกไม้หรือว่าจะเป็น พืชผักอะไรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็นี่ทำคูคลองไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็เอาฟางมา ปิดปกคลุมหน้าดินไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศที่ท้ายข้างหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสูงเลยนะคะ วันนี้เมย์ออกมาสายนะคะ เพื่อนๆ ก็พามาเลาะชมนะคะ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้านะคะ ทุ่งนาที่หลังการเก็บเกี่ยวนะคะ เพื่อนๆค่ะ น้องนกก็จะลงมา หาอาหารกันเนาะนี่นะคะ ก็เต็มเลยนะคะ ท้องทุ่งนา ที่บินก็บินกันนะคะนู่นนะคะ ด้านนู้นก็เยอะนะคะ ติดคลองนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ติดคลองนู้นก็เยอะ นู่น ซูมไปนะคะ ไปใกล้ๆน้องก็จะบินหนีกันหมดนะคะ <laughs> เดินไปเมย์ก็จะเดินแค่สุดตรงนี้นะคะ อาจจะภาพไวนิดนึงนะคะ เดินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เสียงนกนะคะ เสียงนก ที่ร้องเนี่ยตัวเล็กๆนะคะ ตัวใหญ่เนี่ยไม่ค่อยร้องอะค่ะ แต่ตัวเล็กๆเนี่ยไม่รู้นกอะไรนะคะ ปากแหลมเฟี้ยวเลยนะคะนั่นน่ะ น้องก็บินกันแล้วนะคะนั่น ตรงนู้นก็เยอะ <laughs> มีรถมานะคะ นี่ก็จะหลบรถ <laughs> หลบมอเตอร์ไซค์ <laughs> ว้าว ตรงนู้นตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนู่น เดี๋ยวจะบินหนีกันนะคะ ได้ได้พอรถมาน้องจะได้ยินเสียงรถนะคะ มอเตอร์ไซค์มานะคะเขาก็จะหนีกันนะคะ ก็บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ท้องทุ่งนานะคะ เสียงนกเสียงนก ก็เมย์ก็จะเดินไปแค่สุดคันคลองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ว้าว ตรงนี้ตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ พอเข้าใกล้เขาก็จะบินนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนู่นไปแอ่งนู้นแล้วนะคะ ไปแอ่งน้ำนู่นกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ภาพไหวนิดนึงนะคะ เมย์ซูมเข้าไป ให้ดูใกล้ๆน้องนกนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูใกล้ๆน้องนกนะคะนั่นๆๆๆ ธรรมชาติเนาะ ไปเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินไปอีกนิดนึงนะคะ น้ำก็เริ่มแบบส่งกลิ่นแล้วนะคะ เพราะว่าพวกซังข้าวเนาะ น่าจะเป็นน้ำจาก ขังทุ่งตอนที่ช่วงฝนตกนะคะ ช่วงฝนตก เพราะว่าตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ เขาก็ เป็นน้ำขังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ เมย์ก็เดินมาสุดตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยว ก็จะกลับเข้าบ้านแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะพาชมธรรมชาตินะคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ ยามเช้านะคะ ข้างหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาชมธรรมชาติกันละชมธรรมชาติกันนะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ